คือคุณแม่อยู่ที่สงขลานะคะพักที่สงขลาทีนี้อาการของคุณแม่คือเป็นเบาหวานความดันหัวใจอัมพฤกษ์อยู่แล้วนะคะคุณแม่เป็นมา2 ปีได้แล้วค่ะคือแย่ค่ะคือคุณแม่เรารู้สักสงสารนะคะเราอยากให้คุณแม่หายทีนี้ ครั้งสุดท้ายคือที่เห็นคุณแม่คือคุณแม่พอเดินได้แล้วนะคะแต่ว่าคือยังไม่ปกติเหมือนบุคคลธรรมดาแต่ว่า เท้าอะค่ะ ตรงข้างซ้ายค่ะตั้งแต่เข่าลงถึงข้างล่างมันจะบวมเป็นสีม่วงอะค่ะแบบสีคล้ำมากเลยค่ะคือถ้าเราเห็นปั๊บขาสองข้างเราจะรู้ได้ทันทีว่าไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ค่ะแล้วเราเห็นเราสังเกตที่แกเดิน พอเตะอะไรแกจะไม่มีความรู้สึกอะค่ะเตะเราบอกว่าเตะแล้วนะแต่แกบอกไม่ได้เตะอะค่ะ คือไม่โดนนะคะจะไม่มีความรู้สึกค่ะเราก็ว่าแม่คงหนัก คงจะไม่มีความรู้สึกไอ้ตรงนั้นแล้วอะค่ะหาหมอก็คุณหมอบอกว่าให้คุณแม่ทานยาอย่าขาดอะค่ะให้ทานยาแบบทุกวันตามที่คุณหมอสั่งอะค่ะทีนี้ทานมันก็มียาหลายตัวค่ะเพราะมันมีความยาความดันด้วยยา
เบาหวาน
ค่ะยาเบาหวานด้วยค่ะค่ะหัวใจด้วยแล้วคุณหมอบอกว่าหัวใจแม่ก็หนักเลยนะ ค่ะ ไอเราก็ไม่บอกแก ว่าคุณหมอว่างี้ค่ะคือคุณหมอบอกว่าอย่า ให้ขาดยา
ยายบายอยู่นี่แม่งเป็นลมถึงก็นวลเม็ดทั้งตัว ไม่รู้สึกอะไรลูกมาชนเนาะไปดุงดิ้งดุงดิ้งไป ถึงก็เลยลูกจะป้าหลักฟ้าหันใหญ่สงขลาถั่วนะหาหมอ สงขลาหาครั้งครั้งละ500 500เป็นมา5 ปีเลย
ได้รู้จักมะโฮก็ให้คุณแม่ทานเป็นคนแรกค่ะพอพี่ให้ทานไป1 กล่องพี่ก็เห็นว่า ขามันเริ่มจางสีมันเริ่มแบบจางใกล้จะปกติพี่ก็เลยตัดสินใจว่า2 ซองนั่นแหละ เช้าเที่ยงเย็น2 ซองวันละ3 มื้อเลยค่ะค่ะแล้วมา เมื่อสัปดาห์นี้ค่ะไอ้ที่ตอนหลังเนี่ยก็เช้าเที่ยงเย็น2 2 2ทีนี้ เห็นเลยว่า ที่อยู่กับพี่นั้น คือไม่ได้ทานยาโรงพยาบาลเลย
อ๋อ
บังเอิญว่าไม่ได้เอายามา คือเกือบเดือนนะคะตอนนี้
เกือบเดือน
ไม่ได้ทานค่ะลืมเอามา
ลืมให้แกทาน
ทีนี้พี่ก็ดูว่าเพราะพี่อยู่ในไข้มันก็ใกล้โรงพยาบาลทีนี้พี่ดูว่าถ้าแม่ไม่เป็นอะไรก็ลองดูที่ ลองไม่ทานดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงมั่งใช่ไหม มีอยู่คืนนะคะพอประมาณ5 ทุ่มพี่แกมาส่งแกบอกว่าเหนื่อยพี่ก็ตกใจแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นไปแกบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย หายใจไม่ค่อยสะดวกพี่ก็ตกใจแล้วพี่ก็บีบมะโฮเข้าไป ในปากแกเลยค่ะ2 ซองแล้วก็เอาน้ำให้กินแล้วก็เปิดพัดลมให้ก็นอนปรากฏว่าแกก็นอนหลับไปถึงเช้าก็สบายดีอะค่ะไม่แย่ค่ะแกลุกขึ้นมานั่งแต่ว่าพี่ก็กลัวๆเหมือนกันนะคะเพราะแกบอกว่า เหนื่อยเหนื่อยแล้วคือคนนอนหลับอยู่แล้วทำไมต้องแบบลุกขึ้นมาเหนื่อยไม่ได้ทำงานอะไรเนี้ยแกก็บอกเหนื่อยเหนื่อยพี่ก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าความที่ตกใจพี่ก็ บีบเข้าไป <laughs> 2 ซองเลย
บีบมะโฮเข้าไปเลย
บีบเข้าไปค่ะแล้วก็ทานน้ำตามเข้าไปแล้วก็เปิดพัดลมให้แล้วก็ แกก็นอนหลับก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแกก็หลับแกแล้วพอตอนเช้า ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ดีค่ะ
ค่ะ
ถึงกันนี้มาเจอยานี่ดีขึ้นเบาตัว ยายนักตายนี่
รู้สึกว่า
อยากหายลูกชายผมยานี่กับยายหายเดินก็บาย
อยากหาย
ท่านที่พอเลย บางวันก็3 ซอง
สองซอง
บางวันก็4 ซอง
สี่ซองนะคะพอทานปุ๊บ
พอท่านยาถึงก็ลุงไม่ลุงหยกขึ้นสักผ้าแล้ว
ลุกขึ้นได้เลย
ลุกขึ้นได้เบาตัว
ทำซักผ้าทำงานบ้าน
ซักผ้าหุงข้าวตำเครื่องแกงอะไร
เอ่อ
นี่บวมปกนี่พอมากินถึงเคี้ยวแล้วถึงเนี่ยนี่จางลงจางลงเลยความดันหายไปเลยลูก
หายไปเลย
ไม่เที่ยวมึนไม่เที่ยวเปียบเปียบเปียบเจ็บเจ็บกันไม่มีเลย
แต่ตอนนี้
มีไม้เลยไม่เจ็บที่แต่ทานยานี่มา
อะไร
ตื่นเช้ามาซักผ้าเอาผ้าไปจากผ้าโอ้ยย่อยไปทำกับข้าว แกงหุงข้าวอะไรเรียบร้อยคอยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นลูก
ค่ะค่ะ
คนหนักทุกเดือนนะลูกหมอที่หนูก็หนักให้ไปเช็ค หัวใจเช็คเลือดเช็คทุกอย่าง ที่มีถ้าไปเช็คก็ว่าน้ำตาลก็ลด อะไรก็ดีขึ้นยายกินให้เลยนะก็ถามว่ายายไปทานยาอะไรมาอะไร
ดีค่ะเก็บทำโน่นทำนี่ทำแต่กับข้าวอะไรเนี้ยค่ะให้พวกเราทานเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแกไม่ค่อยได้ทำแต่ก่อนเพราะแกจะมึนหัวมันมีอาการที่ว่าเดินแล้วอาจจะหัวทิ่มได้ก็ไม่ค่อยอยากให้เดินไปไหนค่ะซักผ้าอะไรด้วยค่ะ
ก็ทำปกติเลย
ค่ะทำงานบ้านอยู่ในบ้านนะคะ
แล้ว
ดีค่ะคืออยากให้คุณแม่หายเป็นปกติอะค่ะ
คุณแม่สุขภาพ
คือจะให้คุณแม่ทานไปเรื่อยๆไม่ว่าจะสักกี่กล่องแต่ถ้าว่าคุณแม่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนว่าเป็นปกติคือ พี่จะให้ทานไปตลอดถึงปกติแล้ว น้ำตาลอะไรลดลงอะไรปกติจนคุณหมอบอกว่าปกติพี่ก็ให้ทานไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ยังให้ทานอยู่
เนี่ยอยากกลับไปพูดให้เขาฟังให้เขาช่วยกินช่วยให้เขากิน
ว่ายายก็
ยายก็หายยายก็เดินได้
ยาย
ไม่เชื่อนี่ก็ได้เลย
อืม
แต่ว่าถ้าไม่พบยายนี่ยายตายเพราะยายเจ็บเพราะใจตินดินจะกูรุนกูไร
ครูรู้สึกดีมากค่ะเหมือนกับเราได้ช่วยคนนะคะ คือไม่ใช่เฉพาะแม่นะคะเพราะว่าได้ช่วยไปคนอื่นด้วยพี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเราได้ช่วยคนรักคนที่เขาพ้นทุกข์อ่ะคือเราจะมีความสุขมากค่ะอย่างน้อยคือว่าบุญอันนั้นเป็นใหญ่หลวงพี่ว่า ถ้ารู้จักมะโฮนะคะก็ขอให้ทานเลยค่ะขอให้ทานเลยตัวนี้ไม่ว่าใครไม่ว่าทุกคน ถึงจะไม่ป่วยก็ ทานไปเลยค่ะเป็นการแบบสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเราจะได้แบบไม่มีโรคอะค่ะเราจะได้แบบแข็งแรงไปตลอดอะค่ะไม่ต้องรอให้เกิดก่อนนะคะเราทานป้องกันไว้ก่อนเลยค่ะคือพี่จะบอกพี่เจอใครไม่ว่าถึงไม่ใช่ญาติ ก็บอกค่ะ ใช่เราอยากให้คนอื่นหายด้วยค่ะอยากให้คนที่ว่าป่วยอยู่อะค่ะเขา ได้มีโอกาสแบบ ได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็เขาได้มีความสุขอะค่ะ มันไม่ต้องทรมานนะคะ